สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลุงอ๋อยจะพามา เบิงสวนลุงอ๋อยครับ เบิงใบบักสีดาครับ มาเหม็นพันธุ์ไม้ด้วยครับ มันเป็นโรคครับเนี่ยเป็นโรคล่า เป็นโรคเชื้อราสนิมครับ ปีนี้ ฝนตก หลายเป็นตะไนครับ น้ำท่วมสวนครับ บักสีดานี่ หากเน่าเลยครับ ทำให้ หากของ ฝรั่งกิมจูนะครับ ซึ่งก็เป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยแข็งแห้งมันได้ครับ หากเน่า เพราะว่าดิน ถือน้ำขังแล้วก็น้ำท่วม เป็นเวลาโดนครับ เป่งบ่ออกเลยครับเพราะว่ารอบน้ำเพิ่นก็ท่วมเบิด เฮ็ดให้ เสียหายเบิดครับ เรื่องต้นกล้วยครับต้นกล้วยก็ได้รับผลกระทบน้ำครับ ต้นกล้วยนี่ก็บ่มักน้ำคือกันครับ แต่หญ้านี่มักแท้ๆครับ อู้นะครับเกิดเต็มเลย นี่แหละครับผลของ ฝนตกหลายโพดครับ วันนี้ลุงอ๋อยจะมาบูรณะ นะครับเบิ่งว่าจะรอดบ่ครับบางต้นก็ตายครับนี่ หลายต้นตายครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มักน้ำครับ ตายหลายต้นเลยครับ และอีกก็กำลังจะตายก็มีครับ แต่ต้นบักมี่หรือต้นขนุน ว่าเป็นหยังเลยครับ นี่ครับต้นมี เขามีผลกระทบครับ ต้นสมโอคือกันครับ นี่ ต้นสมโอก็ งามคือเก่าครับ มีผลกระทบคือกันครับจากน้ำท่วม แสดงว่าเพิ่นแข็งแรงกว่า ฝรั่งกิมจูครับ แต่กล้วยกับ ฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นอย่างที่เห็นครับนี่ เป็นทุกต้นครับไม่มีต้นไหนบ่เป็นเลยครับนี่ ฝรั่งกิมจูนี่ครับ จากเคยงาม ปีที่แล้วดกดกเต็มต้นนะครับ จนวางงามันจะหัก มาปีนี้ เนี่ยต้องฟื้นฟูไหมครับ นะครับตายอยู่ในป่าก็มีครับ ที่ว่าตายไปเกือบครึ่งแล้วครับ ที่ต้นนี้ก็ นี่ครับช่วงปีที่แล้วบักงามเลยครับยังงามเลย งามปีนี้ ตายครับนี่ ขนาดต้นใหญ่แล้วนะครับ มีแต่หญ้าเกิดแทนมันนะครับ หญ้าค่ามันครับหญ้าค่ากับหญ้าคอมมิวนิสต์ เพิ่นได้โอกาส เพราะว่าตอนน้ำท่วม ไม่เห็นอย่างว่าใดครับ นี่ครับมีสวน ฝรั่งนะครับนี่ไม่เป็นสวนหญ้าครับ กับกล้วยนี่ครับได้รับผลกระทบเปิดเลยครับ จะฟื้นฟูไหมครับบัดนี้ ลิ้นฟ้ากับว่าเป็นหยังครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ